ซึ่งหลัดก็ทำไมถ้ามีคนตื้อบัตรตื้ออะไรแล้ววันนี้ มันก็ให้ตื้อไปเลยอย่าให้รุ่นนาย แต่ถ้ารุ่นนายไปนะหมายถึงมันก็ไม่ทำต่อให้แล้ว เพราะมันไม่หลับว่าเป็นลูกพม่ามันไม่ยอมหลับแต่พม่ามันบอกว่าเปลือชา ชานี่หมายถึงว่าไม้มันคือเป็นคนไทย ชาไปชู้หรือแขกไทย
ก็ที่ได้มาก็คือพอเสียที่นู้นแล้วก็ทีก็ทหารริบหมดอะค่ะ คือพี่ชายบอกว่าไม่ควรให้น้องอยู่ต่อเพราะว่าถ้าอยู่ต่อจะได้ก็ทหารพม่าแล้วเราจะทุกข์เลินมันเลย ซึ่งพี่ชายบอกว่าไม่ควรอยู่ที่นู้นก็กลับมาอยู่ที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่ก็มีญาติอยู่เป็นน้องของปู่อะค่ะ
นี้คือหนึ่งในเด็กสาวของหลายๆ ครอบครัว ที่เขตแดนใหม่ไม่สามารถทำลายความเป็นสายเลือดไทย และพยายามรักษาความเข้มข้นของสีเลือดไว้ ด้วยการหนีกลับเข้าสู่เมืองแม่ พ่อเที่ยงแท้ เพื่อเติบโตอย่างลูกไทย แต่ทว่า
เพื่อนๆนี่แบบ เอ้ามึงเป็นพม่าเหรอ เป็นพม่ามาอยู่เมืองไทยใช่ไหมอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกเสียใจอ่ะคือจะบอกว่านี่คือคนไทยคนนึงอะค่ะ
เมื่อก่อนนั้น แผ่นดินไทยกว้างไกล มากมายมริทวายตองอู
การสูญเสียดินแดนโดยอนุสัญญาระหว่างกษัตริย์สยามกับข้าหลวงใหญ่แห่งอังกฤษ ว่าด้วยเรื่องกำหนดเขตแดนบนผืนดินใหญ่ ระหว่างราชอาณาจักรสยามและมณฑลของอังกฤษ ได้สร้างกลุ่มคนที่ถูกนิยามโดยภาษาราชการต่อมาว่า ผู้พลัดถิ่น
พวกเรานั้น พลัดถิ่น
อ้างว่าเราเป็นคน พลัดถิ่นเพื่อนถือว่ามันเป็นเพื่อนจัดเป็นพม่าไปเพื่อนก็นายจ้างนายทุนก็เลยก็บางทีก็หันขาแรงงานหาลบเราจะอยู่พันนี้เรางานก็มันไม่ได้ติดสมบูรณ์ ถ้าไปทำตรงไหนก็เพื่อนก็รู้ว่าเราเป็นคนพลัดถิ่นเพื่อนก็โกงขาแรงงานไปอยู่แบบนี้ เพราะว่าพลัดถิ่นนี่พูดถึงว่ามันก็ทางสั้น มือสั่นตีนสั่นมันไปไหนไม่ได้
เมื่อการเปลี่ยนแปลงเส้นกั้นเขตแดนทำให้เกิดสถานะของบุคคลแบบต่างกรรมต่างวาระ สิ่งเหล่านี้ย่อมส่งผลผ่านกระทบจากรุ่นสู่รุ่น
พ่อแม่เป็นคนพลัดถิ่น หนูก็ ไม่มี สัญชาติเหมือนกัน ไม่ หนูเป็นคนพลัดถิ่นเหมือนกัน เหมือนกับพ่อแม่หนู อยาก ได้บัตรประชาชนค่ะ
จากชีวิตสู่ชีวิต หากแต่เป็นชีวิตที่เปลือยเปล่า ไร้ซึ่งสิทธิ์ เขาเหล่านี้จะดำรงอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อสายเลือดไทยในกายเขายังไม่ได้รับการรับรอง
สิ่งที่อยากจะบอกกล่าวคือ อยากจะบอกทุกคนว่า พวกผมเป็นคนไทย ไม่ได้มีเชื้อสายเส้นเลือดเส้นในที่เป็นของพม่าเลย
อืม
นะครับ สิ่งที่มันเกิดกับพวกผมเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของพวกผม สิ่งที่ผม ตอนที่ผมเป็นคนไทยพลัดถิ่นในปัจจุบันเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนทำให้มันเป็น
อืม
แต่เป็นเพราะว่า สิ่งที่มันเกิดในอดีตแล้ว แต่เป็นคนไทยที่ ตกล่นลงไปอยู่ในแผ่นดินที่ถูกแบ่งไป
อืม
นะครับ
อืม
ที่โรงเรียน หนูถูกเพื่อนล้อค่ะ
อืม
ล้อว่าหนูเป็นลูกพม่าค่ะ หนูบอกว่าหนูเป็นคนไทยจริงๆ เวลาหนูบอกว่าถ้าสมมุติว่าตัว คนที่มาว่าหนูว่าเป็นพม่า เขาจะว่ายังไง
ที่โรงเรียนเคยเรียนหนังสือแล้วก็ตอนช่วงจะจบอะค่ะครูจะข้อเล13ลักอะ คือเพื่อนๆในห้องเนี่ยจะมีให้หมดเลยแต่นี่ไม่มีให้คนเดียวซึ่งครูถามว่าทำไมนี่ไม่มีนี่บอกว่าเนี่ยเกิดที่ปกเปียนี่เป็นคนไทยพลัดถิ่น
อืม อืม
ซึ่งครูก็พูดเสียงดังเราพยายามพูดแบบเบาๆเลยนะกะว่าไม่ให้เพื่อนได้ยินอายเพื่อนนะ
อ่า
ครูก็พูดเสียงดังเอ้าแล้วนี่ไม่ได้เกิดเมืองไทยเหรอนี่บอกว่านี่ไม่ได้เกิดเมืองไทยค่ะ เพื่อนๆก็แบบ เอ้าตกลงนี่ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมนี่เป็นพม่าใช่ไหมก็แบบ ตัดสินใจออกจากโรงเรียนเลย
อืม
ป.5 ไม่ได้สอบ ลูกคนนี้ไม่เคยทำให้แผ่นดินไทยนี่เดือดร้อนเลย
อืม
แต่ทุกคนเห็นว่าพวกเรานี่นำความเดือดร้อนมาให้
อืม
ทุกคนยอมรับพวกเราเป็นพม่าทั้งๆที่พม่าไม่ได้ยอมรับเลยว่าเราว่าเป็นพม่า
อืม
แต่พอเรามาที่เมืองแม่นี่ พ่อแม่ไม่ยอมรับเราอะ
เราไม่มีโอกาสได้ไปเรียนที่ที่เราอยากเรียน เราอยากเรียนที่ไหนก็ต้องเรียนที่นี่ต้องบังคับ ไม่มีเพราะไม่มีสำเนาทะเบียนบ้าน อยากเรียนสูงๆแบบเด็กไทยอะค่ะ แบบเราต้องไปสอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาขอเลข13หลักวันนี้เราก็ไม่มีเราก็อายเพื่อนๆเขาเราก็อยากมีเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างอะค่ะ แต่เราไม่มีเราก็อยากมีบ้าง อยากเป็นเหมือนเด็กไทยทุกคนนะคะ
ในเมื่อวันข้างหน้าถูกปิดทาง เราก็ไม่รู้จะเดินยังไง ก็เหมือนทางที่มันมืดมิด เราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วค่ะ ในเมื่อเขาไม่ให้แสงสว่างกับเรา เราก็คงจะต้องเดินไปอย่างคนตาบอดค่ะ ทำทางไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่า ความฝันเราจะถึงเมื่อไหร่ หนูอยากให้หันมามองกลุ่มนี้สักครั้งหนึ่งหันมามองว่าพวกเราอยู่กันเนี่ยลำบากขนาดไหน
บางครั้งครูยังพูดเลยค่ะ เขาด่าบางครั้งหนูก็ร้องไห้แต่เขาบอกว่า เธอเป็นกะลิใช่ไหมเขาด่าแบบนี้เลยค่ะจากต่อหน้าเพื่อนหรือบางครั้งหนูก็อายค่ะ หนูอยากจะให้ทางรัฐช่วยคืนสัญชาติให้กับคนที่ยังไม่มีบัตรไม่มีสัญชาติแล้วก็ทำบัตรให้ด้วยค่ะ
ตอนนี้อีก3 อาทิตย์ ก็ถึงเวลากำหนดอนาคตของหนูแล้ว จะมีใครไหมคะยืนยันว่าหนูจะได้สิทธิ์ หนูจะได้ใบประกาศรบจริงๆอะ หนูนั่งคิดนอนคิดอยู่เสมอเลยทุกคืนเลย ทำไม หนูไม่เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมีสัญชาติอะ แต่ทำไมอะหนูเลือกเกิดไม่ได้อะในเมื่อหนูเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วอะแล้วทำไมเขาไม่เห็นใจหนูบ้าง
วันนั้นผมเดินไปโรงเรียน ผมเล่นกับน้องอยู่ดีๆ เพราะว่าผมพม่า พอเขาว่าผมพม่าผมต่อย แล้วเขาไปบอกพ่อเขาครับ ว่าผมต่อยเขาแล้วก็เขามาด่าถึงโรงเรียนครับ เขาใจผู้อำนวยการตีผมครับ ผู้ใหญ่ถามว่า เธอไปต่อยเขาจริงๆไหมผมบอกว่าต่อยจริงครับเขาว่าผมพม่าผมทนไม่ไหวครับ ผมก็พูดอะไรไม่ออกครับ
พาล้านไป ขึ้นไปห้านายอำเภอว่า จะพาว่าจะทำบัตรให้ว่าจะทำเพื่อเด็กนักเรียนนั้นตึงนายปลัดว่าไม่ต้องทำก็ได้ว่าเอาไว้มันขึ้นไม่ต้องปั๊มไม่แล้วเอาไว้ขึ้นพลาวได้ <laughs> นั่นแหละที่ว่า ให้ดูโทษถึงขนาดนั้น
ที่ร้องว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเนี่ย เข้าใจมากขนาดไหน หรือรัฐบาลไทยอยากให้3จังหวัดระนองชุมพรประจวบเนี่ยเป็นอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงจะให้บัตรเหรอคะ
หากวันนี้สังคมยังไม่เปิดใจ มองเรื่องของบุคคลหรือพลเมือง ในบริบทที่มากกว่าการแบ่งโดยพื้นที่ในแผนที่ ตำนานของแผ่นดินคงไร้ความหมาย เพราะเราได้ละทิ้งพี่น้องเชื้อชาติไทยกลุ่มหนึ่งไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
คอยเฝ้า คอยวันนั้น คอยวันที่ฉันได้สัญชาติไทย เกิดในต่างแดนในแคว้นพม่าแดนไกล ที่เคยเป็นเขตไทย น้ำมา วีรชนผู้กล้า แลกได้มาด้วยเลือดด้วยเนื้อเพื่อลูกหลานคนไทย เมื่อก่อนนั้น แผ่นดินไทยกว้างไกล มากมายมาที่เขาไว้ แต่ต้องเสียไปมีหรือใครบ้างไม่รู้ น้ำตาไทยพราง ลินไหล มหาอำนาจยิ่งใหญ่ ย่ำยีไทยเข้ามาแบ่งปัน พวกเรานั้นพลัดถิ่น ต้องจากลา เมืองไทย ไม่ไหวเขาใจร้ายรังแก ข่มเหงน้ำใจเราเหมือนดังไม่ใช่คน แล้ว จะอดทน อยู่ไหว จำต้องมาเมืองแม่ พ่อเทียมแท้ของเราลูกไทย อุ้มลูกไว้สักคน ขอฝากกลอนวอนคนไทย อย่าหยามใจเพราะเราไทยด้วยกัน ด้วยบารมีพระพ่อเป็นที่สำคัญ ศูนย์รวมของเรานั้น เราลูกไทยจงรักกันไว้เถิด เกิดที่ไหนก็ไทยทั้งนั้น พวกเรานั้นคนไทย
ไม่มีแผ่นดิน สิ้นชาติ ใจหนู มุ่งมั่นลุกขึ้นสู้ ร้อยดาวร้อยเดือนยังอยู่ ร้อยใจ ให้อยู่เคียงกัน ธนาวาสี สร้างสม อุดมการจงมุ่งมั่น กอบกู้เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ สักวันสัญชาติจะกลับมา